โอเค เราเรียนสี่แถวกันไปแล้วนะครับ ทบทวนสี่แถวก่อนที่จะจบกันในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเลิกกัน ทบทวนครับ เราเริ่มต้นเราเรียนภาษาญี่ปุ่นไป R E U A แล้วก็ O นะครับ แล้วก็ตัวของคะ คิ คุ เค แล้วก็ตัวโค ใช่ไหมครับ แล้วก็วันนี้เราเรียนซา ชิ ซุ เซ แล้วก็โซ อันนี้มันโค อันนี้มันโค โซ นะครับ แล้วก็ทะ ชิ ซึ เท แล้วก็โท นะครับ เราเรียนกันไปแล้วสี่แถวนะครับ วันนี้เราเรียนสะแถว S กับแถว T นะครับ เฉพาะแถว ถ้าเป็นแถว อ่า K ถ้าเติมเทนเติมเทนเทนจะกลายเป็น กะ กิ กิ กุ เกะ โก นะครับ ก็เป็นคะอย่างนี้เติมเทนเทนก็ใส่เข้าไปเทนเทนที่หัว แล้วก็คุเทนเทน เคเทนเทน แล้วก็โคเทนเทน ส่วนสะจะกลายเป็น Z A Z Z I ตรงนี้ก็คือเป็นเป็น C อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ Z อ่า Z U Z E Z E แล้วก็ Z O นะครับ ก็เป็นตัวของซะ ชิ ซุ นะครับ แล้วก็เซ โซ นะครับผม แล้วก็อันต่อไปตัวทะนะครับ ก็จะกลายเป็นตัว D dog นะครับ ถ้าเป็นแถว T จะกลายเป็น D dog ก็เป็นดา อันนี้ก็เป็น D อันนี้ปกติจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เป็นอันนี้ไม่ค่อยเห็น แล้วก็เป็นซื้อ <coughs> เอ่อเป็นเดะแล้วก็เป็นโดนะครับ พวกนี้จะไม่ค่อยเห็นนะครับ เป็นเทนเทนอย่างนี้ก็คือเขียนอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะฮะ ก็คือจะเติมเทนเทนเข้าไปในกรณีที่เป็นตัว T นะครับ เพราะนั้นสรุปนะครับ เราเรียนกันไปแล้วทั้งหมดสี่แถวนะครับ ก็คือเป็นแถว R E U A O นะครับ ถ้าเป็นตัวคะ คะตัวนี้ถ้าเจอเทนเทนจะกลายเป็น G นะครับ แล้วก็ตัว S นะครับ S ถ้าเจอเทนเทนจะกลายเป็นตัว Z นะครับ แล้วก็ตัว T ถ้าเจอเทนเทนจะกลายเป็นตัว D dog นั่นเองนะครับ โอเคเอาละวันนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เราไปดูบนนี้นิดหนึ่งทบทวนอีกครั้งหนึ่ง R E U A O คะคิคุเคโคซะชิซุเซโซทะชิซึเทโทนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมงครบพอดีนะครับ ในวันอาทิตย์หน้านะครับ เราจะมาเรียนกันแถวที่ N กับ H กัน นะ นิ นุ เน โน ฮะ ฮิ ฟุ เฮ โฮ นะครับสองแถวนี้เราจะมาเรียนกันในอาทิตย์หน้านะครับผม โอเค เราจะเรียนกันทุกอาทิตย์นะครับผม